สวัสดีค่ะ นางสาวณัชนันท์พรพิมพ์เสนและนางสาวโศจิรัตน์ คงประสิทธิ์เป็นอบตตำบลหนองไฮอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะเดี๋ยวเราจะพามาทำความรู้จักเจ้าของแปลงกันนะคะ คุณรุ่งอรุณสุนาวงศ์และคุณอิทธิราชสุนาวงศ์ค่ะ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลหนองไฮอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดเป็นพื้นที่ทั้งหมด สาม ไร่นะคะ ใช้สัดส่วน หนึ่งต่อสาม ดินร่วนปนทรายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนโคกแล้วก็เป็นส่วนของหนองสองหนองที่เชื่อมต่อด้วยคลองไส้ไก่ค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณอิทธิราชกันเลยค่ะ
เมื่อก่อนพื้นที่นี้พ่อได้ทำอะไรไปหรือเปล่าคะ
เมื่อก่อนนะครับ พ่อก็ได้ทำนาอย่างเดียว
เป็นพื้นที่ทำนาอย่างเดียว
เป็นพื้นที่ทำนาอย่างเดียว ไม่ได้ปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นเลย มีแต่ทำนาและก็เลี้ยงปลาตามธรรมชาติ
ค่ะ
พอได้อยู่ได้กินนะครับ
ค่ะ
ก็แค่นี้
แล้วความพึงพอใจที่พ่อได้ทำโคกหนองนาเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับหลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการกับทางสำนักพัฒนาชุมชนอำเภอเสนางคณิคมของเรา ที่ได้นำงบประมาณมาจัดสรรลงทำโครงการโคกหนองนาให้ก็รู้สึกภูมิใจอยู่นะครับ พอใจอยู่ในระดับหนึ่งอยู่ ที่ที่ได้ลงทำไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่มันเป็นโคก หรือว่าส่วนที่มันเป็นหนอง หรือว่าส่วนที่มันเป็นที่ลุ่มเป็นเป็นที่นานะครับ ก็ยังยังมีบางจุดนะครับ ที่ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่ก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆ ให้มันโอเคนะครับ ดูแล้วมันโอเคช่วงนี้เริ่มต้นใหม่นะครับ เพิ่งเริ่มต้นใหม่ นับจากศูนย์ไปเลยนะครับสำหรับโครงการของของผมเองเนี่ย
วิธีต่อยอดของพ่อคือจะต่อยอดยังไง
การต่อยอดนะครับ ในอนาคตต่อต่อไป จะทำเป็น สวนไร่นาสวนผสมนะครับ เพื่อเป็นต้นแบบให้แก่ชุมชนที่ มีความสนใจอยากจะเข้ามาศึกษาหาความรู้ ในในที่นาของแปลงนี้นะครับ ของของของสวนของพ่อนี้ จะทำให้มันเป็นเป็นแบบอย่าง แก่ ไม่ว่าจะเป็นพวกนักศึกษาหรือว่านักท่องเที่ยวหรือว่า ทุกหน่วยงานนะครับนี่ ต่อไปในอนาคตจะทำนะ ก็ก็ขอเวลาอีกสักนิด เนาะคงคงจะไม่เกินความสามารถนะครับ แต่นี้ก็ วันนี้ก็ได้มี ทีมงาน นักศึกษา มาช่วย ปลูก มาปลูกป่าปลูก กล้วยน้ำว้าด้วย ก็ มีความยินดี ในวันนี้นะครับ
แล้วความคาดหวังก่อนที่พ่อจะคิดจะตัดสินใจทำโคกหนองนานี่คืออะไรคะที่ทำให้พ่อตัดสินใจทำ
ความคาดหวังก่อนที่จะมีโครงการโคกหนองนามาคิดว่ามันจะทำ ทำให้การประกอบอาชีพหลากหลายขึ้นไม่ใช่ว่าจะทำมาแต่อย่างเดียว นะครับบางครั้งมันต้อง สร้างแหล่งอาหารด้วย
แต่ผสมผสาน
ไม่ ใช่แบบผสมผสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พืชเดือนต้น หรือประเภทลงหัวนะครับอย่างมัน หรือว่า ด้านการประมงคือปล่อยปลานะครับเลี้ยงปลาในนาข้าว ปล่อยกบอะไรทุกทุกอย่างจะตามมานะครับแต่วันนี้ยังยัง กำลังเริ่มต้นเริ่มต้นนะครับกำลังเริ่มเริ่มต้นกำลังเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับช่วงนี้ ก็คงจะพยายามต่อยอดให้มันมันดีที่สุดนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
ขอขอบคุณคุณพ่อนะคะ ที่มาพูดคุยกันแล้วก็ให้เยี่ยมชมโคกหนองนากันขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราก็มาเยี่ยมชมสวนของคุณพ่ออิทธิราชนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเรากำลังปลูกอะไรอยู่ค่ะ นี่เป็นนปตของเราเองนะคะนปตอำเภอเสนางคณิคมค่ะ
สุดท้ายนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสนางคณิคม ครัวเรือนต้นแบบ และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอเสนางคณิคมก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ หากถูกใจฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ